ก่อนอื่นเลยนะครับ แมนขอพูดอีกทีนะครับ MacBook Air ตัวนี้ที่แมนซื้อมาจะเป็น Base Model นะครับ จะมาด้วยชิป M1 กับ CPU 8 Core GPU 7 Core แล้วก็ Neural Engine 16 GB นะครับ RAM ในเครื่อง 8 GB ใช้งานของแมนเนี่ย แมนใช้มา 4 วันแล้วนะครับ จากวันที่ของมาส่งเลย จากวันที่ของมาส่งปุ๊บ แมนก็อัดคลิป unbox อะไรต่างๆ นานาของแมนไปเนาะ แล้วก็สิ่งที่แมนจะนำมาพูดวันนี้ก็จะมี 2 เรื่องใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ ก็คือเรื่องที่ 1 นะครับ การใช้งาน Microsoft Office เรื่องที่ 2 การตัดต่อวิดีโอครับ จาก 4 วันที่ผ่านมานะครับ แมนใช้งาน 2 ฟังก์ชันนี้เป็นหลักเลยครับ โอเค งั้นเรามาดูที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับ เรื่อง Microsoft Office สำหรับทุกคนที่กังวลว่าการใช้งาน Microsoft Office เนี่ยจะเป็นปัญหาไหมนะครับ แมนตอบเลยว่าไม่มีปัญหาแน่นอนครับทุกคน แต่ในส่วนตัวของแมน แมนลงชื่อเข้าใช้ Microsoft Office ด้วย Gmail ของมหาลัยนะครับ เลยทำให้แมนไม่เสียเงินรายปีหรือว่ารายเดือนนั่นเองสำหรับคนที่ไม่มี Gmail พวกนี้ก็น่าจะได้เสียเงินรายเดือนหรือว่ารายปีนะครับ อันนี้ลองให้ทุกคนศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็มาดูในส่วนของ PPT กันบ้างครับ
นี่ก็คือในส่วนของ PPT นะครับ คือใช้งานปกติมาก ๆ เลยที่แถบเครื่องมือข้างบนก็ใช้งานปกตินะครับ ทุกอย่างใช้งานปกติมาก ๆ นะครับ ที่แมนใช้มาเนาะ ในส่วนของ Microsoft Word นะครับ ก็ทำงานปกติมาก ๆ แถบเครื่องมือก็ปกติ ทุกอย่างปกติดีมากครับ ในส่วนของ Excel ก็ทำงานปกติเหมือนกันนะครับ ที่แมนลองเปิดไฟล์ที่บริษัทส่งมาให้ก็คือไฟล์ไม่แตกเลย
ต่อมานะครับเรื่องที่ 2 ก็คือการทำคลิปการตัดต่อคลิปใน MacBook เนาะที่แมนตัดต่อผ่านๆมาแมนตัดต่อไปแล้วประมาณ 6 คลิปนะครับใน MacBook Air เครื่องนี้จาก 4 วันที่ผ่านมา ก็คือเป็นอัดคลิปงานส่งบริษัทนั่นเอง แต่วันนี้แมนจะมา render ให้ทุกคนดูก็คือเป็นคลิป Unboxing MacBook ที่มีความยาว 9 นาทีนะครับ คลิปนี้นะครับแมนอัดวิดีโอด้วย iPhone 12 Pro Max ของแมนนะครับ ที่ 1080p 60 เฟรม per second นะครับ ก็ในไฟล์ iMovie เนี่ย แมนก็มีการใส่ Sound Effect มีการใส่ Green Screen เยอะแยะมากมาย คือตลอดทั้งคลิปเลย เราไปดูกันนะครับว่าจะใช้เวลา render กี่นาที ไปกันเลยครับ
นี่ก็เป็นโปรแกรม iMovie นะครับ ที่แมนตัดต่อวิดีโอเนาะก็มีใส่ทั้ง Green Screen แล้วก็ Sound Effect เลยนะครับ เวลาที่เราเริ่ม render นี่ก็คือ 13นาฬิกา47 นาทีนะครับ แล้วพอ render ไปเรื่อยๆ เลยนะครับ จนแจ้งเตือนเสร็จก็อยู่ที่เวลา 14นาฬิกา1นาที รวมแล้วคือใช้เวลา 14 นาทีนั่นเองครับ
โอเคนะครับ มาถึงส่วนสุดท้ายที่แมนจะพูดถึงก็คือสรุปการใช้งาน MacBook Air M1 เครื่องนี้นะครับ 1. Microsoft Office ใช้ได้ไม่มีปัญหาไฟล์ไม่เคลื่อนครับ 2. ตัดต่อวิดีโอไม่อืด ถึงจะแค่6จิกก็ไม่อืดนะครับ ถ้าทุกคนแบบไม่ professional ระดับท็อปขนาดนั้นก็ไป MacBook Pro เถอะแล้วก็อัพแรมในตัวเป็น 16 จิกไปนะครับ คืออันนี้มันก็ตัดต่อพื้นฐานเนาะก็ไม่มีปัญหานะครับ มาในส่วนของ function key บ้าง ในส่วนของ function key คือไม่มีปัญหาเลย คือใช้งานง่ายมาก ๆ จากที่แมนได้ใช้ MacBook Pro มานะครับ ก็คือที่จะมี Touch Bar เนาะ คือแมนเริ่มต้น Enter มาใน MacBook ที่เป็น Pro เลย ที่มี Touch Bar เลย แมนก็ตื่นเต้นกับ Touch Bar ตรงนั้น แต่พอมา MacBook Air เครื่องนี้ไม่มี Touch Bar แมนก็เกิดคำถามว่า เขาทำ Touch Bar มาทำไม ในเมื่อ function key ก็ใช้งานได้ปกติเหมือนกัน อันนี้คือในส่วนตัวแมนแล้วแมนคิดว่า Touch Bar ไม่สำคัญนะครับ แล้วเรื่องสุดท้ายก็คือแบตเจ้า MacBook Air M1 เครื่องนี้อึดมากๆ คือตั้งแต่วันที่แมนเปิดกล่องออกมานะครับ แมนก็ใช้งานตั้งแต่ประมาณบ่าย2จนถึง5ทุ่ม แล้วก็นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ทำงานตั้งแต่2โมงเช้าจนถึงบ่าย3นะครับ เป็นการทำงาน PowerPoint แล้วก็ตัดต่อคลิปใน iMovie คือในห้วงเวลาที่แมนพูดมาไม่มีการชาร์จเพิ่มเลย และจะมีแบตเหลืออีก 30%ให้ทุกคนได้ใช้ คือมันอึดมาก ก็คือ MacBook Pro เครื่องก่อนที่แมนใช้นี่คือแบบ 3-4 ชั่วโมงก็คือหาสายชาร์จรอแล้ว เนี่ยแหละครับคือความประทับใจที่แมนอยากมาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับท้ายที่สุดนี้นะครับแมนก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเผื่อคลิปหน้าแมนจะมีอะไรมาแบ่งปันทุกคนนะครับ อาจจะเป็นคลิปไปเที่ยวหรือว่าคลิปอัปเดตการใช้งาน MacBook เนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย